นั่งลงครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ที่กำลังชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับ ฝ่าย channel ชัยมงคลครับวันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาเช่นเคยนะครับโอ้วันนี้เปิดเยอะนะครับหลายแม่ครับมีอยู่ทั้งหมด1 2 3 4นะครับที่จะเปิดราคาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับ ฝากไว้นิดนึงครับ 0989880053 นะครับเป็น ID Line นะครับท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะเปิดราคาควายนะครับ ก็ add ไลน์เข้ามานะครับ วันนี้มีหลายไซส์หลายราคานะครับ น่าสนใจมากเลย ลุงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับครับ
รบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับชื่อเกินเพิ่มเกียรติการครับ หมู่บ้านหนองสโหนหมู่ 1ตำบลพวงสองนางอำเภอสว่างอารมณ์ครับ
ครับ
จังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์ครับ
0828796839 ครับ
ครับ แม่นี้เนาะเริ่มจากแม่นี้เลยเนาะแม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
ครับ แม่งามครับ
ชื่อแม่งามเนาะส่วนสูงเราวัดเมื่อกี้ได้
139
139 140เหรอครับเรารับประกันที่39เนาะ
ใช่ครับ
แม่นี่เป็นแม่เดี่ยวมีลูกติดไหมเนี่ยหรือว่าเป็นแม่เดี่ยว
แม่เดียวแม่เดียวครับ
เป็นแม่เดี่ยวเนาะเปิดไว้เท่าไหร่แม่เนี้ย
เปิดไว้170,000ครับ
170,000นะครับ
ครับ
อยู่ในท้องมีไหม
มีครับ
มีนะเป็นลูกของใครครับ
ลูกไอ้ทองเอก
ทองเอกหลอดใบมีครบเนาะ
มีครบครับ
กี่เดือนแล้วครับ
ประมาณ6 เดือน 7 เดือนแล้วครับ
ประมาณ 6-7 เดือนแล้วนะครับเรารับประกันว่าท้อง
ครับครับ ทองครับแม่นี้ครับ
โอเคครับ 170,000นะครับท่านผู้ชมครับ ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับแม่เนี่ย
ลูกตัวที่ 3ในท้อง
ตัวที่3ในท้องโอเคครับ ที่เป็นก้อนๆนี่คือเรา
อ๋อฉีดยาครับ
ฉีดยาเนาะ
ฉีดยาบำรุงแล้วเข็มครับ
ฉีดยาบำรุงนะครับ แม่นี่สูงนะครับตะคุยนี่สูงมากแล้วก็เป็นควายที่ค่อนข้างเชื่องมากนะครับ แม่นี้ชื่อแม่งามเนาะ
แม่งามครับ อ๋อ
แข้งขาดีนะครับเล็บสั้นดีครับ
ครับ
เล็บใหญ่ จีบห่างนะครับ หน้าอกกว้าง ปากใหญ่นะครับมี ปากสีขาวนะครับไอ้แม่นี้เป็นแม่ไทย 100% นะ
ครับครับ
ไม่มีมูล่าปนนะครับ
ไม่มีผลนะ
หางดอกไหมแม่เนี้ย
ไม่ดอกครับ
หางไม่ดอกนะครับ ส่วนสูง140 39 4 140นะครับ รับประกันที่39นะครับส่วนสูง อยู่ในท้องเป็นลูกของ
ไอ้ท้องเอกครับ
ทองเอกนะครับ 6-7 เดือนแล้วนะครับรับประกันท้อง <coughs> หางไม่ดอกครับโอ้ท้ายสวยครับท้ายสวย ขนหางใหญ่ครับ นมสีเต้านะครับ สีชมพูนะครับ หางไม่ดอก ท้ายมะนาวตัดนะครับ อ้วนสักหน่อยหนึ่งนี่แม่นี้ไม่ธรรมดานะเนี่ย มี
หน้าไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
ขวัญอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ แล้วก็หาบเงินหาบทองมีอยู่2จุดนะครับ จุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ จุดหนึ่งอยู่ตรงนี้น้ำห่างกันประมาณคืบตุ้นโลดนะครับ หูจักบ้านละคืบตุ้นโลด
ไม่รู้
<laughs> โอ้แม่นี้สวยครับ ชื่อแม่งามเนาะ
ครับ
170,000นะครับทองเอกใช่ไหม
ครับ
ทองเอกอยู่ในท้องนะครับมี
ครับ
6-7 เดือนแล้วนะครับรับประกันท้อง
รับประกันทองครับ
เอาละ ไปแม่ต่อไปเลยทีเนี้ย มีอยู่ทั้งหมด4แม่นะครับ วันนี้จะเปิดราคาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ
โอ้ย
ไปเราไปแม่นี้ แม่นี้มีชื่อว่า
แม่ไอ อีงอน
แม่งอน
ครับ
มีชื่อว่าแม่งอนนะครับแม่นี้ สูงเท่าไหร่นะ38
138ครับ
แม่นี้สูง138นะครับลูก
ลูก ตัวเมียนะครับ
ตัวนี้คือลูกตัวเมียนะเป็นลูกเขานะ
ครับครับ ลูกตัวเมีย
เปิดเท่าไหร่แม่ลูกเนี่ย
เปิดไว้127,000ครับ 7,000
127,000นะครับ
ครับ
อยู่ในท้องมีไหม
ยังไม่รู้เลยครับ
อ๋ออยู่ในท้องนี่ ยังไม่แน่ใจใช่ไหม
ครับ
อาจจะหรืออาจจะท้องหรืออาจจะไม่ท้องนะครับ
ครับ
ส่วนสูงที่138นะครับแม่นี้
มาลูกตัวเมียยืน
ลูกเดี๋ยวพาไปชมลูกแป๊บหนึ่งครับ นี่คือลูกเขา
ครับ
เป็นเพศเมีย ลูกอายุประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประมาณ ปีกว่าครับ
ประมาณปีหน่อยหนึ่งครับ
ครับ
อยู่ในฝูงเรามีตัวผู้นะครับ
ครับ
แม่ก็อาจจะท้องนะ
ครับ
หรืออาจจะไม่ท้องก็ยังไม่รับประกันท้องอ่ะเนาะ
ครับครับ
แต่ท้ายสวยนะแม่นี้นะท้ายสวยครับ เบ้าหางครับเบ้าหางนี่ปิดนะครับไม่โบนะ หลังกว้างครับ หลังกว้างท้ายสวยท้ายดี หางดอกไหมเนี่ย
ไม่ดอกครับ
หางไม่ดอกเนาะ
ครับ
นี่นะครับ รังนมมีสีเต้านะครับสีชมพูนะครับ ท้ายมะนาวตัด ท้ายสวยครับ 127,000 บาท
7,000ครับ
ให้ลูกกี่ตัวแล้วตัวเนี้ย
ตัว นั่นเป็นตัวที่สอง
โอ้ตัวนั้นคือตัวที่สอง
ครับ
ถ้ามีอยู่ในท้องก็ตัวที่สามเนาะ
ครับครับ อืม อืม ถึงตรง
นะครับใบหูมีขนสีขาวนะครับแล้วก็มีอ่อง สองอ่องนะครับแข้งขาดีครับเนี่ยเล็บสั้น โอ้ยืนจิกเลยนะครับแล้วก็ถุงเท้าสีขาวนะครับ หน้าอกใหญ่
ใช
มีตาแต้มนะครับ
่ ครับ
มีตาแต้ม มีขวัญอยู่ตรงดั้งตรงนี้ครับ ดั้งอยู่ตรงนี้จุดหนึ่ง
อ๋อ
ตะคุยหนาตะคุยหนา แม่นี้เป็นไทยร้อยนะครับ
ครับ
เป็นไทยร้อย ส่วนสูงอยู่ที่
138
138นะครับชื่อแม่อะไรนะแม่งอน
ไม่งอน
ชื่อแม่งอนนะครับ ราคาเปิดไว้ที่
120,000
127,000 บาทพร้อมลูกเพศเมียนะครับเอาละ สนใจยังไงก็ โทรมาต่อรองราคากันนะครับ
อ๋อ ลมนะ นี่ เนี่ยเชือกของมันอีกอะบอกบอบบี้ ฮะ
เอาละเราไปที่แม่นี้
นี่นี่
<coughs> แม่นี้ โอ้ลูกกำลังกินนมอย่างอร่อยอร่อยเลย
โอ้ย
<laughs> ลูกเพศเมียเนาะ
ลูกตัวเมียครับ
ลูกเพศเมียนะครับ ยังกินนมแม่อยู่ แม่ชื่ออะไรครับเนี่ย
แม่รถครับ
ชื่อแม่รถนะครับแม่รถเนี่ยสูงเท่าไหร่
127นี่
127 28นะครับท่านผู้ชม127 28แต่ว่าแม่เนี้ยจะได้ความยาว
ไม่ยาว
แม่นี้จะได้ความยาวนะครับ ดูหน้าดูตามีตาแต้มนะครับมีตาแต้มให้ลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย
ลูกตัวที่สองแล้วครับเนี่ย
ลูกตัวที่สองแล้ว
ครับ
ลูกสาวเนาะ
ครับ
แม่กับลูกเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้87,000ครับ
87,000นะครับท่านผู้ชมครับแม่นี้นะครับ ตาแต้มนะครับแล้วก็มีแจ้มจำนะครับรอบจุดรอบคาง7จุดนะยกขึ้นหน่อย มีจุดรอบคาง7จุดนะครับ รวมตาแต้มแล้วก็อ่องนะครับ2อ่องนะครับหน้าอก กว้างนะครับหน้าอกใหญ่ดีแล้วก็แข้งขา ถุงเท้าสีขาวนะครับเล็บสั้นกลมนะครับ เล็บห่างเล็บสั้นห่างดีครับเล็บดี ตะคุยครับตะคุยคอ หนาเห็นไหม
ครับ
ตะคุยคอหนานะครับ ยาวแม่นี้ยาวเห็นไหมครับ เท่าไหร่นะ
80,000
80,000ถ้วนเลยนะ
อ่ะกี่บอกไว้87,000
87,000นะครับผมก็ลืม
87,000
อยู่ในท้องยังไงครับอยู่ในท้อง
อ๋อทับจริงไว้ครับ
ทับจริงพ่อไหนครับ
ลูกหลานให้เงินครับ
อ๋อเป็นลูกของเงินอุทัย
ครับครับ
อยู่ในท้อง เป็นหลานเงินอุทัยนะครับ
ใช่ครับ
กี่เดือนแล้วครับ
ประมาณ4 เดือนครับ
ประมาณ4 เดือนแล้ว
ครับ
รับประกันท้องไหม
ครับ
ตัวนี้รับประกันท้องนะ
ครับ
เป็นลูกของเงินอุทัยนะครับมาทับจริงนะครับถ้ามีก็คือเป็นหลานเงิน
ครับ
แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับตรง หาบเงินหาบทองมีนะครับแล้วก็ตรงนี้ ตกอู่นะครับ อู่ข้าวอู่น้ำนี่มีตกอู่เลยนะครับ
ครับ ลูกมันตาแววนะ
ส่วนลูกก็เป็นเพศเมียนะครับลูกเป็นเพศเมียลูกอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ปีก็กว่าครับ
ปีกับหน่อยหนึ่งนะครับ
ครับปี
ลูกนี่นะครับจะมีตำหนินิดนึงฝั่งนี้จะตาจะแววนิดนึงนะครับ
ครับครับแต่มันต่อยครับ
อ๋อแตนต่อย
ครับตามันแววแต่มันเห็น
เห็นนะครับแต่ยังเห็นอยู่ไม่คือไม่บอดแล้วมีหางดอกไหมตัวไหนหางดอกมีไหม
ครับ แม่มันจะดอกหน่อยๆครับ
อ๋อแม่จะดอกนิดนึงเนาะ
ครับครับแม่จะดอกนิดนึง อ๋อ
แม่จะหางดอกนิดนึงนะครับแต่ว่าต้องจับแล้วก็เปิดดูถึงจะเห็น
ครับอ๋อ
มองอย่างนี้ก็ไม่เห็นนะครับ
อ๋อ อืม
ฝั่งนี้นะครับก็ตกอู่เหมือนกันครับสองฝั่งตกอู่เลยนะ
ครับ
ขวัญตกอู่สองฝั่งนะครับแม่นี้ชื่อแม่อะไรนะ
แม่รถครับ
แม่รถแม่รถ เนี่ย
อ๋อ
ยอลูกยอยอ
อ๋อ
อย่ามันห่วงนมข้างนอกเจ้านี่พ่อเศร้านมแล้วคือบอกเครื่องก็ห่อท่าไว้นี่
อ๋อ ไหน ไหน
นี่นะครับ ส่วนสูงของแม่รถ127 28นะครับ แต่ได้ความยาว อยู่ในท้องก็เป็นของหลานเงินอุทัยนะครับถ้าติดนะครับเป็นหลานเป็นชั้นหลาน
ครับ
เพราะว่าลูกเงินอุทัยมาทับไว้นะครับ นี่แหละครับแม่ลูกคู่นี้แหละครับ87,000นะครับ
ครับ
เอาละ เราไปอีกแม่ต่อไปครับ
กินนมไม่หยุดเลย อ๋อ
<laughs>
ลูกแต่มันต่อยตาแววเลย
นี่คือตัวผู้นะครับที่อยู่ในฝูงนี้นะครับนี่ตัวนี้ เอาละวันนี้เราจะมาแม่สุดท้ายคือแม่นี้เนาะ
ครับ
แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่คูณเนี่ย
ชื่อแม่คูณส่วนสูง
140
140นะครับ แม่นี้ โอ้โครงสร้างดีครับใหญ่ เดี๋ยวเอาออกมาตรงนี้เลยครับนี่ ไปไป ไป ไป ขายดีครับ รังนมโอ้ใหญ่รังนมใหญ่นะครับ
ย้อย ย้อย
หางนี่เป็นพวงใหญ่มากเลย
ย้อย
ส่วนสูง140เนี่ยเป็นมีลูกติดไหมเนี่ย
มีมันตายไปแล้ว
อ๋อเป็นแม่เดี่ยวเนาะตัวนี้เนาะ
ครับแม่เดียวครับ
เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี้
เปิดไว้170,000ครับ
170,000ครับท่านผู้ชมครับอยู่ในท้องมีไหม
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีนะสถานะ
ครับ
ว่างนะครับท้องว่างอยู่นะครับ โอ้แม่นี้ใหญ่จริงๆครับ โครงสร้างดียาวนะแม่นี้นะ
ครับ
สมส่วนครับ เป็นแม่ไทย 100% นะครับ ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับแม่นี้
ลูกประมาณ3 ตัวไปแล้วมั้งเนี่ย
ลูก3ตัวไปแล้วเนาะ
ครับ
หนานะครับแต่คุยหนาดี
น้อย
แข้งขาดีครับเล็บใหญ่ ถุงเท้าสีขาวครับเล็บสั้นใหญ่นะครับจีบดี แม่นี้ใหญ่โครงสร้างกระดูกดีเอ้าตัวนี้มาอยู่ข้างหลังไม่ใช่จะขึ้นสัตว์แล้วเลยเนี่ย ตัวผู้นะครับเนี่ย
โอ้
ท้ายดีนะตัวนี้หางไม่ดอกนะครับแต่พวงหางใหญ่มากเลย
ครับ ไม่ดอกครับ
รังนมใหญ่นะครับ
ย้อย
สี่เต้ารังนมใหญ่มากเลย อู่ข้าวอู่น้ำอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ แล้วก็
อ๋อ
หาบเงินหาบทองก็มีครับ ไป ชื่อแม่อะไรนะเนี่ย
แม่คูณ
แม่คูณนะครับท่านผู้ชมครับสนใจก็ โทรมา เรียกชื่อได้เลยนะครับแม่คูณเท่าไหร่ ลดเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปนะครับราคาที่เปิดทั้งหมดเนี่ยเป็นราคาพร้อมส่งไหม
ก็
ถ้าสมมติว่าเราเอาตัวนี้ราคานี้เลยส่งได้ไหมราคาเนี้ย
ต้องคุยกันครับ
ต้องคุยกันใช่ไหม
ครับเพราะใกล้ไกลเราไม่รู้ครับ นี่
คือก็ยังไม่รวมราคาส่งอะนะ
ใกล้ไกลเราไม่รู้ ใช่ใช่ใช่เอ้ย ย้อย ย้อยโอ้โหมึงตัวใหญ่มันก็เดินดันหน้าดู
<laughs>
กำลังดีนะย้อยโอ้โหเฉยๆย้อย
อย่าลูกอย่า
โอ้โหมึงดันหน้าดูตัวมึงใหญ่ ย้อย
ส่วนสูง140นะครับท่านผู้ชมครับ170,000นะครับต่อรองได้เนาะ
ครับ
ต่อรองได้ครับเอาละท่านผู้ชมครับ ผมจะพาไปชมตัวไหนอีกที่ยังไม่ได้เปิด ราคานะครับจะพาไปชมยังมีอีก ก็คือแม่นี้ แม่ แม่นี้จะเป็น
หมูล่าครับ
มูล่านะครับ จะเป็น
ท้องแก่
มีกระทบมูล่าท้องแก่อะไรอยู่ครับเนี่ย
ผสมเจ้าบิ๊กแควครับ
อ๋อผสมบิ๊กอุทัยไว้ไอ้กี่เดือนแล้วเนี่ย
11 เดือนแล้วครับตัวนี้
11 เดือนอุ้ย
ครับมันคงกระท้อง 12ท้องหนา
ทำไม เขาเข้าท้องกี่เดือนน่ะควายอ่ะ
จริงมันก็ 11 เดือนแต่นี่ท้องใหญ่มากเลย
10 โอ้โห แสดงว่า
พ่อมันใหญ่ พ่อมันใหญ่
11 เดือนนี้มันเลยกำหนดแล้วเนี่ย
ใช่มันเลยกำหนด เนี่ยมันเลยมาแล้วเนี่ย
นะครับเป็นแม่กระทบมูล่านะครับ บิ๊กอุทัยอยู่ในท้อง11 เดือนแล้ว
ยังไม่ออก
<laughs> อย่าเผลอนะเนี่ยลักออกนะเนี่ย
ครับ ยังไม่ยุบเลย
นี่ <laughs> ชื่อแม่อะไรนะครับเนี่ย
ไอ้แม่หง
แม่หงนะครับ หนานะ
ครับ
เป็นมูล่าที่มีตะคุยหนา
กินจุ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมูล่าเนี่ย
โอ้ผมประมาณ
50ไหม
นั้นนะครับ
ประมาณ50-50เนาะ
ครับครับ
ดูหน้าแล้ว
มันยังไม่มาเป็นไทยเท่าไหร่
ยัง ดูหน้าแล้วยังไม่เป็นไทยแต่ว่า
ลูกมันอันเลย
ถุงเท้าก็เริ่มเห็นแล้วล่ะ
ครับ
อันนี้ลูกใช่ไหมแน่นอนอยู่เนี่ย
ลูกมัน
ตัวนี้ยังไม่เปิดนะครับตัวนี้ไม่เปิด
ครับ
ให้ชมเฉยๆแล้วยังมีทางโน้นอีกเนาะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้เดินไปนะครับ
ครับเรายังไม่ได้เปิด
เราจะอยู่แถวนี้แหละ เอาละครับท่านผู้ชมครับ แม่อะไรนั่นนะแม่แรกอ่ะ
ไม่งาม
แม่งามนะครับเราเปิดไว้ที่
170,000ใช่ไหม 170,000
170,000นะครับ170,000เป็นแม่เดี่ยวนะครับ อยู่ในท้องก็คือ
ลูก น้องเอก
ท้องเอกนะครับ 6-7 เดือนเนาะ
มีใบมีหลอด
มีหลอดมีใบครบนะครับ6-7 เดือนอันนี้ก็คือแม่งอนใช่ไหม
ครับไม่งอน
แม่งอนนี่ก็พร้อมลูกเพศเมียเนาะ
ครับ 7,000
127,000นะครับ127,000แล้วก็แม่รถ
แม่รถ
พร้อมลูกนะครับกินนมยังไม่หยุดเลยโอ้โห
ครับ
87,000 87,000นะครับแม่รถนะ แล้วก็มีแม่ตัวใหญ่ก็คือแ
แม่คูณ
ม่คูณนะครับ แม่คูณนี่ แม่คูณนี่สูง140นะครับอยู่ในท้องในสถานะยังว่างอยู่นะครับ
ครับ
เปิดไว้ที่
170,000
170,000นะครับ แม่นี้ใหญ่สุดแล้วอยู่นี่เนาะ
ครับ
เอาละสนใจยังไงก็เอาขอย้ำเบอร์โทรอีกครับ
0828796839 ครับ
ครับลุงเกินนะครับ
ครับ
สนใจก็โทรมานะครับ เอาละฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ